กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะผมหลังจากที่เราไม่ถ่ายคลิปกันมานานนะ วันนี้พี่เล่นเกม Brawl Stars นั่นเอง แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ฮะ มานะคะผม พี่ได้ เรียนเชิญเพื่อนพี่มานะครับเอาจะเรียกว่าเรียนเชิญหรือจะเชิญดีอะไม่รู้แต่ครับผมแต่ตอนนี้นะครับ พี่ก็มาเล่นเกม Brawl Stars นะเกมที่พี่ไม่ได้เล่นมานานมากนะผมอันนี้คือเล่นแบบคู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน ทุกคนไม่ต้องห่วงนะว่าพี่ไม่ได้ถ่ายคลิปนานไม่เป็นไรหรอกครับผมอันนี้คือพี่เล่นกับเพื่อนพี่นะ เห็นใครบางคนเลย ลำดับ3เหรอครับ โอเค ไป ระวังนะนาย นายควรระวังเอาไว้นะมันอาจจะมีคำอะไรหลุดออกมานิดนึงนะผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ What ไม่ระวังเพื่อน เอาโอเค What เจ็บ โอเคนะผมมีทีมหนึ่งล่วงไปแล้วนะครับ ทุกคนถ้าอยากเล่นกับพี่นะผม เดี๋ยวพี่จะเขียนไว้ใต้คลิปนะว่ารหัส ทีมพี่คือรหัสอะไรนะผมแล้วพี่จะเล่นนะฮะ ศึกประจันหน้าก็เหลือแค่2ทีมสุดท้ายนะครับถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้นะ ทุกคนที่ยังไม่เล่นก็ ลองมาเล่นได้นะฮะ What โอ้ยเจ็บ โอเคนะผมเหลืออีกคนเดียวเท่านั้นนะ โอ้ยเจ็บตายแล้ว ช่วยด้วยนั่นแหละ โอเคนะ พี่ก็ชนะกับคุรามะเรียบร้อยนะ ชื่อเพื่อนพี่ไม่ชื่อนี้นะผมแต่ว่าพี่จะไม่ให้ทุกคนรู้นะชื่อเพื่อนพี่ชื่อว่าอะไรนะผม เดี๋ยวพี่ไปรับของก่อนนะฮะ ดูว่าจะได้อะไร มันเป็นค่าพลังของตัวละครในทีมเรานะครับผม เดี๋ยวไปอัปเกรดก่อนนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรหรอกก็ไปดูเฉยๆมาพร้อมแล้วครับผม คือ พี่จะบอกว่าถ้า ปกติอะพี่จะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะแล้วเสียงมันจะ ไม่พี่ไม่มั่นใจว่าเสียงมันจะดังหรือจะเบานะพี่ก็เลยปิดเสียงเกมไปเลยนะผม พี่เปิดแค่3ขีดแล้วกันนะให้ทุกคนได้ยินเสียงด้วยนะเอา4ก็ได้ โทรศัพท์พี่มันเบาอยู่แล้วอะ เปิดประมาณนี้แล้วกันนะผมเสียงพี่จะได้ดังนะครับ ไม่นะ เน็ตไม่ดีนะครับผม ไม่เป็นไรครับ เน็ตไม่ดี โอเคเริ่มแล้วครับผมไป มาครับ ลุยนะ เดี๋ยวพี่เบาเสียงนิดนึงเดี๋ยว ไป ยาวๆเลยครับผมยาวๆ เรียบร้อยครับตายหนึ่งครับ ไป ทีมศัตรูครับ ตอนนี้นะผมเหลือแต่เพื่อนแล้วนะครับเดี๋ยว อีก10 วินะผมพี่จะเกิดนะฮะ ถ้าเราเล่นคู่นะผมเพื่อนเราก็จะแบบสามารถช่วยเราได้นะผมอีก3 2 1แล้วก็เกิดนะฮะ ไป ยาวๆเลยครับยาวๆ โอ้ย แรงแรง What อุ๊ย จะตายจะตาย โดดไม่ทันครับทุกคนกดโดดไม่ทันนะ ก็เพื่อนพี่คงจะบอกว่าตายบ่อยเกินอ่ะ ก็ นะ เร็วเร็วเกิดเกิดเกิด ไม่พี่ละมา ไม่นะพี่ละโอ้โห216ครับ มันจะจบไปเร็วๆนี้ รอมันที่6แล้วรอ ตายยังไม่รอดนะครับผม ก็อย่างน้อยก็ได้ที่3นะ แล้วก็คิดในแง่ดีไว้นะผม ไม่ควรคิดในแง่ลบนะไป พี่พร้อมแล้วนะผมเดี๋ยวรอเพื่อนพี่นะ แป๊บนึงนะผมโอเค ไป เริ่มกันเลยนะผม แป๊บนึงครับเดี๋ยวพี่เปิด Wi-Fi ด้วย เผื่อเน็ตหลุดนะ Wi-Fi จะได้ช่วยได้นะผม น่าไงหลุดจริงๆด้วย โอเคนะผม Wi-Fi บ้านที่เปิดแล้วนะ
Back on the grind. Boring.
โอเคครับพี่พร้อมแล้วนะเอ๊ะแต่ว่า Wi-Fi เพื่อนพี่หลุดด้วยเหรอครับ พี่ไม่มั่นใจนะ โอเคครับ Wi-Fi เพื่อนพี่ก็หลุดนะ ก็เลยมาประสานงานกันใหม่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะผมเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาเยอะๆนะ ไม่ต้องห่วง
Boring.
เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ อ๋อ
This is so lame.
ไม่มั่นใจนะผมว่าเพื่อนพี่เขาจะอยู่ในระบบนี้หรือเปล่านะ โอเคอยู่ครับอยู่
YOLO! Woo!
อันนี้ก็คือให้เราไปเก็บอัญมณีมาให้ได้มากที่สุดนะ จนกว่าทีมเราจะได้10แต้มนะผม
Don't be salty.
หรือว่า 10อัญมณีนั่นเองนะ โอเคไป
I low-key want to win this game.
เอา ฝั่งนู้นมาฐานเรานะผม
So lame.
เพื่อน เก็บอัญมณีก่อนเพื่อน
Back on the grind.
เฮ้ยเดี๋ยวนะครับ ทุกคนคิดแปลกใจไหมครับว่าทำไมฝั่งนู้นเขามาฝั่งเราได้
Get away from me!
โดยที่เราไม่รู้ตัวนะ มันก็น่าแปลกนะผมที่วาร์ปก็ ไม่มีนะ
This is so lame. Don't touch the scarf.
โอ้จะตายละ
I shook.
โอ้เขาเปิดท่าไม่ตายนะผม พี่ก็เลยตายนะ
You can't make me!
ทุกคนอาจจะสงสัยนะผมว่าทำไมพี่ไม่ใช้ไอ้ตัวนั้นนะ เพราะว่าเราเล่นสายระยะใกล้นะสายที่ผมชอบมากที่สุดคือสายระยะใกล้นะ
Don't be salty.
โอเคครับ ได้10เม็ดแล้วเราก็ ยืนรอชัยชนะได้เลยนะ แต่พี่จะไม่ทำนะ เพราะว่า พี่จะ เล่นให้น้องๆดูว่ามันเก่งยังไงนะ เรียบร้อยนะผม ผู้เล่นดีเด่น
Low-key want to win this game.
โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะ
Back on the grind.
เอาตัวละครมาให้ดูนะผมว่าพี่มีตัวอะไรมั่งนะ มีเยอะมากครับ เดี๋ยวพี่จะ เล่นตัวนี้ให้ทุกคนดูนะผม ว่ามันเก่งแค่ไหนนะ เปิด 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 รีบอัปเกรดนะ เพื่อนพี่ ก็ไม่ได้ใจร้อนนะ แล้วก็ ไม่ได้ใจเย็นนะผม เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเขาจะเลือกอะไรนะผม โอเค ไป พร้อมนะ ตัวนี้นะผมเป็นตัวปลาขวดนะ เดี๋ยวพี่จะมาเล่นเดี่ยวให้ดูนะผมเป็นศึกประจันหน้าแบบเดี่ยวนะครับ ถ้าทุกคนอยากดูนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะผม เดี๋ยวคลิปนี้นะพี่จะแบบเล่นยาวๆเลยนะผม ก็ต้องขอโทษเรื่องไอ้พวกโปเกมอนด้วยนะ พอดีมันมีเหตุขัดข้องนะผม นี่เลยปาขวดนั่นเอง ไอ้คนนักต่อยต่อยมาเลย นั่นแหละ ไม่นะเพื่อนเรา เรื่องมาก ไม่นะ หนีละ โอ้ไม่รอดนะผม เขายิงมาในระยะใกล้มากอะ โอเค เราสามารถเปิด ulti ได้แล้วนะ ulti mode ulti mode เพื่อน คุรามะไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ โอเคนะ เราฆ่าเขาได้พอดีนะผม ไปเลยคุรามะไปเก็บตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บตรงกลางเองนะนายนะ โอ้ แรงแรง โอเคนะ อีกฝั่งหนึ่งตายหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ถ้าคุรามะตายก็คือจบเลยนะ หนีไปคุรามะ เราปกป้องนายเอง โอเคครับทีมครบแล้วครับผม ตอนนี้นะ ไอ้นักต่อยนะ ต้องหนี ไอ้นักต่อยหนีไป นายห้ามไปใกล้เขานักต่อย เดี๋ยวจะได้แพ้กันหรอก ชนะแล้วนะผม โอเค ผู้เล่นเด่นไม่ใช่เพื่อนพี่กับพี่นะ แป๊บนึงนะผม ไอตัวที่พี่ถนัดคือสายระยะใกล้นะ เพราะฉะนั้น ก็ควรจะตัวเดิมนะ เขาอยู่ในหน้าจอตอนจบนะ เราก็ต้องรอเขานิดนึงนะผม ก็ ถ้ามีใครอยากโหลดโปเกมอน Hyper Emerald นะผม พี่สอนโหลดแล้วนะ อยู่ในคลิป ก่อนที่พี่จะ หยุดเล่นไอ้นี่นะคะ Hyper Emerald นะผม เดี๋ยวพี่จะมาเล่นต่อนะคะ Hyper Emerald ไม่ต้องห่วงนะ แต่ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนนะผม เพราะว่าพี่ต้องถ่ายคลิปนะ แล้วช่วงนี้งานพี่ยุ่งนะผม ก็ <laughs> เพื่อนพี่นี่รู้ใจตลอดนะ เพื่อนพี่ ก็คนนี้เป็นเพื่อนสนิทพี่นะผม พี่จะไม่บอกนะคะว่าเขาชื่ออะไรนะฮะ ถ้าอยากรู้ก็มาดันด้นถามเอานะครับผม ถามในน่ะ อ้าว เพื่อนพี่หลุด
Can't believe I have to do this.
แป๊บนึงนะ เพื่อนพี่หลุด อ๋อ เพื่อนไม่หลุด ลืมไปว่าเพื่อนอ่ะ คือหมี เพื่อนไม่หลุด คุณอามาอยู่นั่น
Can't make me.
เห็นหมีแล้วฮะ เดี๋ยวกำจัดหมีก่อนนะผม
Leave me alone.
นี่เลยตายอีกหนึ่ง อู้จะตาย
So much try hard.
เพื่อ จัดการมันเลยเพื่อน นั่นแหละ
Can't believe I have to do this.
ก็ เดี๋ยวถ้าพี่คิดไม่ถึงนะผม เดี๋ยวพี่จะไปทำโปเกมอนต่อนะ แต่ว่า
Wow, hardcore.
ไม่ได้ทำภาคพวกไฮเปอร์เอมรอนแล้วนะ จะไปทำไอ้น่ะ เรดิคอเลสนะผม แต่ว่าไม่มั่นใจนะผมว่า จะทำได้ไหมนะ อันนี้คือพี่ไม่มั่นใจนะ เรียบร้อยตายอีกหนึ่งศพ ขาดอีกแค่อีกเหรียญเดียวนะ โอเคครับ บวกเลยครับ รออะไรบวก ไม่นะ แย่ละ ทุกคนโดนฆ่านะผมจบแล้ว
Don't be salty.
โอ้ ไม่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  อันตีเร็ว เฮ้ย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 เรียบร้อยนะผมตายไปตายไป เฮ้ยโดดนั่นแหละโดดอ้าวโดดเข้าไปตายเลย <laughs> โดดเข้าไปตายนะ
Can't believe I have to
อย่างน้อยพี่ก็ถ่วงเวลาได้นะผม ถ้าพี่ตายหนึ่งรอบ พี่ไม่ใช่ความหวังสุดท้ายนะ เหรียญอยู่ที่ไอ้เจ้าตัวนี้นี่แหละ
So much try.
เฮ้ยไม่คุรามะ ไม่นะครับ
Back on the grind.
ตอนนี้ พี่ส่องสติกเกอร์แป๊บ
Don't touch the scar.
แป๊บนึงมันไม่ได้อยู่ที่ไอ้ตัวยิงแล้ว
Wow, you are so awesome.
จบแล้วนะผมความหวังไม่อยู่ที่พี่นะอยู่ที่คุรามะล้วนๆเลยนะผม ไม่ทันนะคะผมเขาตีไม่ทันนะ ไม่เป็นไรนะผมเราแพ้แค่รอบเดียวนะเดี๋ยวรอบหน้าเราก็ได้อันใหม่นะผม เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะ เอ้ยเดี๋ยว ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม แป๊บนึงนะผมรอเพื่อนพี่เขา ไอ้นี่ก่อนไป โอเคครับผมศึกประจันหน้าคู่นะฮะ ก็เดี๋ยวพี่จะเล่นสัก20 นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะผม ก็ ทุกคนก็ถ้าอยากเล่นกับพี่เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผม มันไม่ใช่ลิงก์หรอกมันเป็นไอเนี่ย มันเป็นพื้นที่นะผม เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะรหัสนะฮะผม ถ้าอยากเล่นกับพี่นะพี่จะทิ้งรหัสเอาไนะ วันนะ วันนะผม อยากเล่นจริงจัง แน่นอน100%นะ
Leave me alone.
ขึ้นอยู่กับว่าพี่จะรับหรือว่าไม่รับนะผมเพราะว่าบางครั้งพี่ก็จะเล่นเพื่อนนะ ก็นิดนึงนะผม มันก็ต้องนิดนึงนะแย่ละ ตายละ นั่นแหละไป ฝั่งนู้นนะครับเขามีแค่ไอ้นักต่อย Wi-Fi อุ้ยลุด ฝั่งนู้นเขามีแค่คนนะ ไป โอเค ตายไป เจออีกหนึ่งตัวนะสายระยะใกล้นะผมเอ้ยสายระยะไกลสิแต่เขาสามารถพุ่งมาได้ทุกเมื่อนะ
CEO of Brawl Stars.
เราต้อง ว้าวเขามี ทำดีมาก นายทำดีมากเพื่อนรัก โอ้ยจะตาย ไม่ทันนะ ผมตายก่อนนะ ไม่เป็นไรนะผมเรายังมีรอบหน้านะ
Boring.
คือตอนนี้นะผมพี่อาจจะบอกว่าไอเกมพวกนี้นะถ้าเราเน็ตดีๆนะเรามีโอกาสชนะสูงมากเลยฮะ
So lame.
ทุกๆอย่างจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเรานะฮะประสบการณ์เยอะเราก็เล่นเก่งนะประสบการณ์ไม่เยอะเราก็เล่นไม่เก่งนะมาถึงประสบการณ์ในชีวิตจริงนะผม ประสบการณ์ในการเล่นเกมนะ ฝั่งนกไม่ต้องสีนะ รอบโจมตี
Way.
กดโดดไม่ทันนะ เฟลไปแล้ว ไม่ใช่ใครเฟลนะผมเฟล ตอนนี้เพื่อนพี่มี4ไปเลยไปเอากล่องเลยไป
Back on the grind.
เอากล่องนะ เดี๋ยวเราเก็บ คนให้ ไม่ต้องห่วงนาย นายทนไว้ แล้วเดี๋ยวมันจะดีเองปึ๊บว้าว
I'm lagging.
โว้ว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 ใจเย็น ใจเย็นน้องชาย โอเคเพื่อนพี่มาแล้วเพื่อนพี่ยังไม่ตายนะเรียบร้อยไปอีกคนหนึ่งครั้ง โอเคจัดการเลยนั่นแหละ เหลือแค่2ทีมสุดท้ายนะ ฝั่งนู้นก็มีหมีเหรอ
Don't touch the
เฮ้ย หนีแล้วหนีไม่ทันนะ ก็ ถ้าทุกคนจะเล่นกับพี่มันก็ต้องมีอย่างนี้บ้างนะผม ทุกคนไม่ต้องคิดมากนะถ้าแพ้
Back on the grind.
เราเล่นสนุกนะเราไม่เล่นเพื่อเครียดนะ ถ้าพี่จะมันมี3คนนะผม ก่อนหน้านี้นะก่อนที่พี่จะมาเล่นไอเนี่ยนะ พี่ก็ทำธุระหลายอย่างนะผมพี่เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปนะผมทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะผมจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ เรื่อง Minecraft นะผมก็ ต้องยกเลิกกันก่อนนะเพราะว่า มันเปลี่ยน อัปเดตก็มันก็ต้องมีมั่งนะ ปึ๊บปึ๊บไป โอ้โอ้ นั่นแหละค่าหนึ่ง โอ้ย ไปไม่ได้ครับ เมื่อกี้พอพี่โดดปุ๊บมันก็ไอ้นี่เลยนะ โอเคเพื่อนพี่มีการรอด้วยดีมาก ดีเด่นเจ็ดสีนี่ไง ดูเหมือนว่าเขาเก่งกว่าเรานะ มันก็ไม่ได้แล้วแหละจังหวะเนี้ยจังหวะนี้มันไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่ได้แล้วอ่ะ จัดการมาเลยคุราม่า นายเก่งนะ จบแล้วจบแล้ว <laughs> จบแล้ว มาครับ โอเคเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูอีกแค่ตาเดียวนะผมแล้วเดี๋ยวพี่จะมา เล่นBrawl Stars ก็คือเกมนี้ต่อนะฮะ ก็
That's gotta hurt. Brawn and beauty.
เราก็จะมาเล่นเดี่ยวกันนะผมทุยแต่ว่าตอนนี้นะพี่เดี๋ยวพี่แคสเสร็จนะพี่ก็ไม่ว่าง เดี๋ยวพี่ต้องไปทำธุระอีกหลายอย่างมากนะบอกเลย ถ้าตานี้ชนะนะผมได้ที่หนึ่งไม่ก็ที่สองนะพี่จะเล่นต่อนะ แต่ว่าถ้าตานี้พี่แพ้นะผมพี่ก็จะเล่นอีกแค่ ตาเดียวนะแล้วก็พอ เหลือไม่เล่นเลยดิเล่นอีกสักตาหนึ่งโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว หลุดนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังเหลืออยู่ เรายังเข้าไปใหม่ได้นะถ้าทุกคนเป็นงี้ทุกคนอย่าเพิ่งออกแล้วเข้าใหม่นะผม มันยังเข้าได้นะ นี่ครับเข้าเกมได้ นี่เลยนี่เลยนี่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  เฮ้ย ไม่คุณละมะนั่นแหละ โอเคนะฝั่งนู้นนะเหมือนว่าเขาจะแบบบอกว่าอย่าทำเราเลยเราเป็นแค่เด็กตาดำๆ ไม่ดำ นี่เลย คุรามะคุรามะช่วยด้วยคุรามะ แตกนะ ถ้าพี่ถ่วงเวลาอีกนิดนึงนะผมไอหมอกเขียวเนี่ยก็จะสามารถ ทำให้ ศัตรูเลือดลดได้นะ มาหนีหนี โอเคโอเคมา
Brawn and
ไป จบเลย จบเลย จบกัน โอเค โอเค อ่ะพี่ให้อีกตาหนึ่งแล้วกันนะผม ถ้ารอบนี้นะ พี่แพ้ด้วยตัวละครหลักนะฮะ พี่จะเลิกเล่นเลยนะคะผมไม่ใช่เลิกเล่นเกมนี้นะ ก็คือพี่จะแบบ ถ่ายคลิป พี่จะจบคลิปนะฮะ การจับคู่ล้มเหลวสมาชิกทีมถูกอะไรสักอย่าง
Back on the grind.
อ่ะเราก็พร้อมแล้วนะนาย นายมัวทำอะไรอยู่อะนายคุรามะ
Hello, woo.
นายทำอะไรหรอ พี่ไม่มั่นใจนะว่าเขายังไงนี่อยู่ไหม โอเคนะ เขาไม่เล่นแล้ว เพราะว่าเหมือนเขาติดธุระนะผม ถ้างั้นก็คลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ด้วยกันนะผม ไอ้รหัสทีมของพี่ก็อยู่ด้านบนขวานะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้นะคะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ด้วยนะครับ บาย